นี่คือฆาตกรรับจ้างที่ได้ฉายาว่ามนุษย์น้ำแข็ง เพราะชอบแช่แข็งศพเหยื่อเพื่อปิดบังเวลาตาย นี่คือริชาร์ดคูคลินสกี้ ชายที่ใช้ชีวิตสองด้านอย่างสมบูรณ์แบบ ด้านหนึ่งเป็นพ่อที่แสนดีและสามีที่น่ารัก แต่อีกด้านหนึ่งคือฆาตกรรับจ้างที่โหดเหี้ยมที่สุดคนหนึ่ง เขาเริ่มต้นฆ่าคนตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี เมื่อทนการรังแกจากเด็กแก๊งข้างถนนไม่ไหว จึงตัดสินใจฆ่าหัวหน้าแก๊งและฝังศพ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาค้นพบว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยกับการฆ่าคน หลังจากนั้นเขาได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับแก๊งมาเฟีย และกลายเป็นมือสังหารที่น่ากลัวที่สุด ด้วยวิธีการฆ่าที่หลากหลาย ทั้งยิง แทง วางยาพิษ และที่โหดที่สุดคือการจับเหยื่อขังไว้ในถ้ำพร้อมกล้องวิดีโอ เพื่อดูว่าพวกเขาเนี่ยถูกหนูกัดกินจนตาย ใช้เวลานานแค่ไหน แต่ที่น่าทึ่งที่สุดคือขณะที่เขาเป็นฆาตกรนะครับ เขากลับไปใช้ชีวิตอีกด้าน เป็นพ่อที่แสนดีและสามีที่น่ารัก ภรรยาและลูกๆไม่เคยรู้เลยว่าเขาเนี่ยทำงานอะไร จนกระทั่งถูกจับในปี หนึ่งเก้าแปดหก ในปฏิบัติการสายลับซ่อนสายลับ ในห้องพิจารณาคดีนะครับ เขานั่งนิ่งราวกับไร้อารมณ์ ไม่แสดงถึงความรู้สึกใดๆ สมกับฉายามนุษย์น้ำแข็งจริงๆ แม้จะถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เขาก็ยังคงเย็นชาเหมือนเดิม ก่อนจะเสียชีวิตในคุกเมื่อปี สองพันหก ด้วยวัย เจ็ดสิบ ปี พร้อมกับคำถามที่ยังค้างคาใจว่ามีเหยื่อของเขาอีกกี่รายที่ยังไม่ถูกค้นพบ